ถึงเวลาของนางอ้ายท้ารบตบกระจายวังพาราณสีมีสะเทือนก็คราวนี้แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดอ้ายเจอสามคนนี้จะเป็นยังไงครับคิดว่าจะเป็นยังไงครับมาพิมพ์บอกดีหน่อยใต้คลิปนี้นะครับทางพระมเหสีแสงจันทร์พระธิดามัลลิกาแล้วก็หม่อมเจ้าปรียาที่วางแผนกลั่นแกล้งดูถูกเอื้อยสารพัดตลอดเวลาแต่หารู้ไหมว่านี่คืออ้ายที่สวมรอยมาเป็นพระชายาเอื้อยครับเอ๊ะว่าแต่แม่ขนิษฐานางฟ้าแม่ทุนหัวหายไปไหนทำไมไม่ยอมมาช่วยลูกสาวตัวเองปล่อยให้แม่หมอใช้มนต์จนกลายเป็นหญิงชราได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันตอนนี้มาดูทีละคนกันก่อนนะครับเริ่มจากพระมเหสีแสงจันทร์ก่อนถ้าได้เจอกับอ้ายเห็นว่าคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกที่หลายคนรอดูอยู่ใช่ไหมครับมเหสีผู้ซึ่งไม่เคยยอมรับในตัวลูกสะใภ้สาวชาวบ้านคนนี้เลยนะมาแรกๆเนี่ยเอื้อยโดนเหยียบมือด้วยนะหลังจากนั้นก็มีการวางแผนแต่งเรื่องสารพัดทำทุกวิถีทางครับแม้แต่กระทั่งได้แต่งงานเป็นพระชายาเอื้อยไปแล้วก็จะทำทุกวิถีทางให้เอื้อยเนี่ยกระเด็นออกไปจากชีวิตของพรหมทัตนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดว่าอ้ายมาเจอเนี่ยอ้ายจะไม่มีทางยอมนะครับมเหสีที่ว่ามีแผนการวางแผนเก่งเด็ดขาดแล้วเนี่ยจนถึงขั้นเอื้อยเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกจากวังไปเนี่ยแต่ถ้าเป็นอ้ายเนี่ยอ้ายก็เป็นคนหนึ่งที่ฉลาด แล้วก็จอมวางแผนแล้วถ้าเกิดว่ามีแม่ขนิษฐีมีแม่หมอมาร่วมแก๊งอีกเนี่ยทินว่าโอ้โหพระมเหสีแสงจันทร์เนี่ยรับไม่ไหวหรอกครับและถ้าเกิดว่ามเหสีจะตบนะทินว่าอ้ายตบกลับคือตบมาตบกลับไม่กลัวครับยินว่าอ้ายเป็นคนที่สู้คนครับยินเชื่อว่ามเหสีแสงจันทร์เนี่ยจะอึ้งแน่ๆแล้วคุณผู้ชมคิดว่าถ้าคู่นี้เจอกันจะเป็นยังไงครับคืออ่ะแต่ถ้าเกิดมองแบบให้ความเป็นธรรมด้วยนะมองแบบในมุมของมเหสีผู้เป็นแม่เนี่ยเธอเองเนี่ยก็รักพรหมทัตแหละพยายามที่จะปกป้องเพราะว่ามีพระธิดามัลลิกามาแล้วมันก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของบ้านเมืองด้วยเธอก็เป็นเหมือนกับแม่เมืองอ่ะก็อยากที่จะให้มันเป็นไปตามนั้นแล้วก็ถ้ามองดูเนี่ยมเหสีแสงจันทร์ไม่ได้รู้จักเอื้อยดีพอไม่มีระยะเวลาให้ได้รู้จักแบบที่พรหมทัตเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักจิตใจของเอื้อยดีจึงไม่แปลกที่เธอจะแสดงออกแบบนั้นแต่ พฤติกรรมและการแสดงออกรวมถึงการวางแผนต่างๆเนี่ยมันเกินไปมันดูเกินขอบเขตจนทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งต้องมีบาดแผลแล้วก็เดินออกจากวังไปคุณผู้ชมคิดว่าคู่นี้ครับพระมเหสีแสงจันทร์ถ้าปะทะกับอ้ายจะเป็นยังไงคนต่อมาพระธิดามัลลิกาครับนี่อ้ายนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่กับพระธิดามัลลิกานะครับก็มีการพังพานโยนพวงมาลัยคือทุกอย่างพังกระจัดกระจายจนคนในวังเนี่ยงุนงงไปหมดนี่แหละของจริงครับของจริงเป็นแบบนี้ครับพระธิดามัลลิการ้อยพวงมาลัยได้สวยเอามาโชว์แต่ว่าอื้ออ้ายครับอ้ายจะเรียกผิดอ้ายเนี่ย ร้อยพวงมาลัยไม่เป็นไม่ได้สวยแบบเอื้อยแน่ๆแต่ก็พยายามนะแต่ก็รู้สึกว่าทำไมฉันต้องทนด้วยสายตาเธอมองฉันแบบนี้ก็พังมันไปเลยสิครับคือตัวพระธิดามัลลิกาเนี่ยแม้ว่าอาจจะดูน่าเห็นใจนะเพราะว่าเป็นคู่มั่นคู่หมายนะครับแล้วก็เหมาะสมกับพรหมทัตจริงๆนะความสัมพันธ์ของบ้านเมืองต่างๆแต่ว่าพรหมทัตไม่ได้รักก็ต้องยอมรับความจริงนะก็รักแบบเป็นน้องสาวแหละทีนี้ ดินเองก็จะเห็นใจมัลลิกาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันเนื่องจากว่าพระธิดามัลลิกาเนี่ยก็มีส่วนที่เข้าไปอยู่ในแผนการต่างๆที่ไปกระทำกับพระชายาเอื้อยนะครับฉะนั้นครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญของพระธิดามัลลิกาเธออาจจะคิดอะไรบางอย่างได้แม้ว่ามัลลิกาเป็นผู้ที่ไม่เคยแพ้คน แล้วก็เธอพร้อมจะสู้เหมือนกันนะเธอก็ไปร่ำเรียนอะไรต่างๆมาเนี่ยแต่ว่าดินเชื่อว่าเธอไม่สามารถที่จะสู้กับอ้ายได้คือถ้าเกิดสายตาปะทะกันเนี่ย ท้ายที่สุดดินว่าอ้ายมีรังสีอำมหิตมีพลังมากกว่าแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าถ้าเกิดพระธิดามัลลิกาปะทะกับอ้ายจะเป็นยังไงครับและคนสุดท้ายคือหม่อมเจ้าปรียาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดินเชื่อว่าหลายคนรอดูเหมือนกันนะครับหม่อมเจ้าปรียาผู้ที่มีกิริยาและการใช้วาจาสายตาท่าทุกอย่างไม่เหมาะสมกับความเป็นราชวงศ์เลยนะครับที่ไปกระทำกับเอื้อยไม่ยอมรับในตัวเอื้อยนี่ก็ไม่รู้ว่าไปวางแผนเตรียมกับพระมเหสีแสงจันทร์มาด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันบ่งบอกถึงจิตใจของคนคนหนึ่งนะดินว่าเอื้อยพระชายาเอื้อยซึ่งมาจากสาวชาวบ้านเนี่ยยังมีจิตใจที่สูงส่งมีคำพูดที่ดีมีกิริยาที่งดงามเหมาะสมกว่าคนที่เป็นราชวงศ์ที่ถูกอบรมสั่งสอนมาแล้วอย่างหม่อมเจ้าปรียาซะอีกนะครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้นะเคยตวาดแวดแวดใส่เอื้อยใช้สายตาต่างๆแต่ถ้าเป็นอ้ายเหรออ้ายไม่มีทางยอมครับดินเชื่อว่าเขาฟาดกับเขาตวาดกับจนหม่อมเจ้าปรียาเนี่ยดินเชื่อว่าจะหงายเงือบงงไปเลยครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าถ้าเกิดอ้ายปะทะกับหม่อมเจ้าปรียาจะเป็นยังไงครับเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยการเข้าวังของอ้ายที่จะไปจัดการกับคนในวังแทนเพราะว่าคนดูเนี่ยก็อินมีความรู้สึกนะครับหลังจากที่เอื้อยถูกกระทำจนล่าสุดต้องออกจากวังไปอ่ะเดี๋ยวได้ดูแน่ครับแต่ถามว่าจะถึงขั้นตบกระจายเลยไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเนื่องจากว่าตัวของอ้ายจะต้องทำให้เนียนเป็นพระชายาเอื้อยให้ได้มากที่สุดเมื่ออยู่ต่อหน้าของพระโอรสพรหมทัตนะครับโดยเฉพาะอึงจีกลิ่นที่รู้ความลับของสองพี่น้องต่างแม่ที่มีใบหน้าคล้ายถึงเหมือนกันมากอย่างเอื้อยกับอ้ายนะครับเออว่าแต่ตัวของจีกับกลิ่นหายไปไหนเนี่ยคือต้องทำให้เนียนที่สุดให้สามคนนี้เชื่อให้ได้ด้วยไม่งั้นเนี่ยโป๊ะแตกแน่ๆครับคือถ้าอยู่ต่อหน้าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าลับหลังเนี่ยดินเชื่อว่าอ้ายจะไม่มีทางยอมและเขาจะแสดงความเป็นตัวตนออกมามากที่สุดยิ่งถ้าเกิดว่ามีทั้งคณิตถีมีทั้งแม่หมออีกนะโอ้โหงานนี้วังพาราณสีมีสะเทือนแน่ๆครับ ส่วนประเด็นที่ว่าแม่ขนิษฐานางฟ้าแม่ทุนหัวต้นโพเงินโพทองทำไมถึงไม่ยอมไปช่วยเอื้อยพระชายาเอื้อยทำไมถึงปล่อยให้ไปเผชิญชะตากรรมถูกแม่หมอใช้มนต์ทำให้จากสาวสวยเนี่ยกลายเป็นยายแก่ได้ทำไมไม่ไปช่วยหายไปไหนคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตดูคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะทันทีที่นางฟ้าแม่ขนิษฐารับทราบว่าตัวของเอื้อยเนี่ยหายไปออกจากวังไปเธอปรากฏกายตามหาก่อนเลยนะ หลังจากนั้นเธอโกรธมากครับเธอใช้สายฟ้าฟาดลมพัดรุนแรงใส่พระมเหสีแสงจันทร์ก็แล้วครับจนองค์เหนือหัวเนี่ยต้องไปขอโทษแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามพระชายาเอื้อยกลับมาจะไม่มีใครทำอะไรได้อีกนะครับนั่นหมายความว่าเธอพยายามแล้วแต่ถามว่าทำไมเธอถึงไม่ไปช่วยล่ะไอฉากนั้นน่ะที่แม่หมอเนี่ยใช้มนต์ทำให้แก่เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าพลังของเธอมีอย่างจำกัดอันนี้อ้างอิงจากในละครเลยนะที่หนึ่งเคยบอกไงว่าถ้าเกิดย้ายต้นโพเงินโพทองเข้าไปในวังเมื่อไหร่เนี่ย เอื้อยตกที่นั่งลำบากแน่แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือนางฟ้าแม่ขนิษฐาบอกนะครับหลังจากที่มีต้นโพเงินโพทองเธอกลับมาเนี่ยเธอบอกเลยว่าคือถ้าเกิดเอื้อยเนี่ยอยู่บริเวณป่าใกล้บ้านอยู่บ้านพ่อเนี่ยบ้านเศรษฐีพาธิกะเนี่ยเธอสามารถช่วยได้คือถ้าอยู่ใกล้ต้นโพเงินโพทองแต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในวังเนี่ยจะเห็นว่าคือพลังของเธอหรือการไปมาของเธอจะอยู่แค่บริเวณวังนะพอเอื้อยกลับไปเท่านั้นแหละ ไม่สามารถช่วยได้เผลอๆรับรู้ไม่ได้นี่จึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมนางฟ้าแม่ขนิษฐาถึงไม่ไปช่วยลูกตัวเองครับก็เข้าใจได้มันเป็นวิบากกรรมจริงๆครับอันลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับละครแม่ปลาบู่ดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้านะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทาง YouTube ช่องสามเสียนถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์กดติดตามกับดินไว้นะครับ Facebook ดิน พชรปพนนะครับ YouTube TikTok แล้วก็ทุกช่องทาง แอท Pacharapapon นะครับก็ลองติดตามกดติดตามทุกช่องทางก็จะขอบคุณมากๆเลยดูจบถึงตรงนี้นะครับพิมพ์เลขเจ็ดละกันวันนี้นะครับขอให้โชคดีอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ